กฎหมายอาจจะคุ้มครองเรื่องครอบครองปรปักษ์สามารถมายื่นคำร้องได้แต่คดีอาญาไม่มีกฎหมายคุ้มครองนะการบุกรุกเข้าไปในบ้านคนอื่นเขาเนี่ยเป็นการรบกวนการครอบครองเป็นการเข้าไปในลักษณะไม่มีเหตุอันสมควร แล้วก็ถ้าร่วมกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปเคหสถานเวลากลางคืน ก็จำคุกห้าปีนะยอมความไม่ได้ นะบางคนจะคิดว่าเอ้ยเราบุกรุกเข้าไปในบ้านคนอื่นเราสามารถครอบครองปรปักษ์ได้อ้าวอันนั้นก็ว่าไปทางแพ่งแต่ทางอาญาศาลยังบอกแล้วนะไม่มีกฎหมายคุ้มครองนะ ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง นะครับ ติดคุกนะและคดีเนี่ย พฤติกรรมเนี่ยยังไงไงศาลก็ไม่รอการลงโทษเพราะอะไรเพราะว่าคุณเข้าไปแล้ว ผู้เสียหายเอาตำรวจไปจับคุณมาเสร็จ คุณก็ยอมออกไปผ่านมาอีกสองสามเดือนคุณกลับก็ไม่ใหม่คุณพฤติกรรมกระทำความผิดซ้ำซาก พฤติกรรมของคุณเนี่ยกระทำความผิดซ้ำซาก นะ ทำผิดแล้วก็ทำผิดอีกนะและครั้งที่สองหนักกว่าเดิมเข้าไปเปลี่ยนกุญแจตัดกุญแจก็ทิ้งอีก บุกรุกเสร็จยึดครองบ้านเขาอีกทำไม ข่มขู่เจ้าของบ้านอีกถ้าเข้าไปจะติดคุกเอ้าตายแล้วครับเขามีรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้เลยนะครับ นอกจากมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก อำนาจของเจ้าของกรรมสิทธิ์ ด้วยอำนาจของเจ้าของกรรมสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะขัดขวาง ติดตามเอาทรัพย์คืนได้อยู่แล้ว ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามสามหกอำนาจเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วยังมีรัฐธรรมนูญตะเกียมาตราที่ผมบอกไปอ่ะเออมาตราเท่าไหร่สามสามหรือไง ทั้งรัฐธรรมนูญนะนะครับเกี่ยวเรื่องการคุ้มครองมาตราสามสิบสามรัฐธรรมนูญ นะคุ้มครอง นะสิทธิ์ของเจ้าของเคหสถาน นะครับ และยังมีมาตราหนึ่งสามสามหกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อำนาจเจ้าของกรรมสิทธิ์ยังกล้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคดีเนี้ยถ้าศาลฟังว่าผิดจริงนะไม่มีการรอการลงโทษเดี๋ยวผมจะเอาคำพิพากษามาให้ดู คนเหล่านี้ต้องรับโทษสถานหนัก และจะไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยจะเอาให้หนัก